สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆ เดือนละ 5,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis 1.6G Gear Auto คันนี้ปี 2012 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual แล้วนะคะ คันนี้ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ Toyota Corolla altis 1.6G Gear Auto คันนี้ปี 2012 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Dual แล้วนะคะฟรีดาวน์ส่งสบาย ๆ เดือนละ 5,000 บาทนะคะ ภายในค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีสภาพสวยมาก ๆ เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ด้านหลังกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ สมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะ ใครกำลังมองหารถเก๋งเอาไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ ผ่อนไม่เหนื่อยนะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 5,000 บาทเองนะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ ติดแบล็คลิสต์ก็ซื้อได้นะ ติดแบล็คลิสต์ดาวน์ 50,000 บาทนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยค่ะ ต้องเป็นรถคันนี้เลยนะคะ อย่างหนึ่งได้เครื่องยนต์ Dual อีกต่างหากค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์1,600เบนซิน Dual นะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ มาทดลองขับดูได้รถขับดีจริงๆ คันนี้สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ แอร์เย็น body สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ